วันที่ สิบห้า กุมภาพันธ์ที่จะถึงนี้จะมีการนัดประชุมบอร์ดใหญ่
การเสนอร่างพรบให้อำนาจกระทรวงการคลังกู้เงิน ห้าแสนล้านบาทเพื่อดำเนินโครงการ
ตรงนี้แพลมๆออกมาแล้วจากคุณจุลพันธ์อมรวิวัฒน์รัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงการคลังบอกว่าพรบเนี่ยยกร่างแล้วมีอยู่ประมาณ เจ็ดถึงแปด มาตรา
มันควรจะต้องมากกว่านี้หน่อยสิกู้ตั้งห้าแสนกว่าล้าน
ไม่ คือเออจริงเราย้อนให้คุณผู้ชมกลับไปดูว่าก่อนหน้านี้ในรัฐบาลชุดที่ผ่านมาดิฉันขออนุญาตไล่ตั้งแต่คุณชวนคุณอภิสิทธิ์
ค่ะ
คุณยิ่งลักษณ์พลเอกประยุทธ์แล้วก็จนมาถึงคุณเศรษฐาที่น่าสนใจดิฉันเข้าใจว่าทั้งหมดเนี่ยรวมๆกันแล้วเนี่ยทะลุเกินสามล้านล้าน ที่เคยกู้มาทั้งหมด สามจุดหก ล้านล้านเป็นพรกทุกฉบับต้องลองติดตามดูว่าพรบ เงินดิจิทัลกู้เงินห้าแสนล้านเนี่ยจะผ่านสภาไหมหรือว่าจะผ่านศาลรัฐธรรมนูญนโยบายเรือธงของรัฐบาลชุดนี้นะคะเงินดิจิทัลวอลเล็ต หนึ่งหมื่น บาทที่จะทำให้ประชาชนคนไทยที่ มีเงินหรือว่ารายรับไม่เกิน เจ็ดหมื่น นะที่กำหนดไว้
ค่ะ
แล้วก็เงินในบัญชีเนี่ยไม่เกิน ห้าแสน บาทได้รับเงินคนละ หนึ่งหมื่น บาทไปเพื่อที่จะไปกระตุ้นการใช้จ่ายสร้างเศรษฐกิจให้เติบโตขึ้นตามที่รัฐบาลบอกว่าวิกฤต
ใช่ค่ะจำเป็นเราจำเป็น
แต่ว่าอย่างไรก็ตามค่ะคุณผู้ชมถึงแม้ว่าในช่วงที่ผ่านมาอาจจะไม่มีความคืบหน้าแต่ล่าสุดนี้มีแล้วนะคะวันที่ สิบห้า กุมภาพันธ์ที่จะถึงนี้จะมีการนัดประชุมบอร์ดใหญ่หรือว่าเป็นคณะกรรมการขับเคลื่อนนโยบายนี้จะประชุมกันแต่ประชุมเย็น
ไม่เลื่อนแล้วนะคะ
ไม่แน่แต่ดิฉันว่าไม่เลื่อนแล้วล่ะคือประกาศขนาดนี้ สิบหกนาฬิกาในวันที่ สิบห้า กุมภาพันธ์คือวันพฤหัสที่จะถึงนี้ ที่ทำเนียบรัฐบาล
ใช่อันนี้
ท่านนายกรัฐมนตรีเป็นประธานนี่แล้วบอกประกาศให้คุณผู้ชมเห็นชัดเจนแบบนี้เลย
อืม แล้วเดี๋ยวเราจะมาดูกันว่าวันนั้น <laughs> จะเลื่อนไหม
คือดิฉันว่าไม่เลื่อนแต่จะมีอะไรออกมาเนี่ยไม่แน่
ค่ะ เออ
อ่ะ
รอดู
สี่เรื่องที่จะพูดคุยกันนะคะคุณผู้ชมในที่ประชุมของบอร์ด Digital Wallet ชุดใหญ่
สิบห้านี้
เรื่องแรกเลยค่ะ
การเสนอร่างพรบให้อำนาจกระทรวงการคลังกู้เงิน ห้าแสนล้านบาทเพื่อดำเนินโครงการ
ตรงนี้แพลมๆออกมาแล้วจากคุณจุลพันธ์อมรวิวัฒน์รัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงการคลังบอกว่าพรบเนี่ยยกร่างแล้ว
ใช่
มีอยู่ประมาณ เจ็ดถึงแปด มาตรา
<laughs> มันควรจะต้องมากกว่านี้หน่อยสิกู้ตั้งห้าแสนกว่าล้าน
ไม่ คือเออจริงตอนแรกดิฉันก็มองเอ๊ะกู้ตั้งห้าแสนล้านเนี่ยทำไมมันมีอยู่ เจ็ดถึงแปด มาตราเนี่ยเท่ากับว่าจะมีถ้าถ้าไม่ได้ใส่รายละเอียดในมาตรามากนะก็เท่ากับว่าพรบฉบับนี้จะอยู่สามแผ่น
ค่ะ อืม
เอ สี่
<laughs>
จะมีสามแผ่น เอ สี่ แต่ว่าในรายละเอียดมันก็แต่ว่าถ้าหากไปเปรียบเทียบหรือว่าไปดูของเดิมที่กู้กู้กันมาเนี่ย
ขนาดอักษรมาตรฐาน รัฐบาลอื่นๆ
ก็จะอยู่ประมาณนี้แหละค่ะคุณผู้ชมอยู่ประมาณสักสิบเอ็ดมาตราอ่ะมีสิบเอ็ดมาตราที่ดิฉันเห็นที่เยอะหน่อย
บวกไปอีกซะหน่อย
ก็สาม เอ สี่ อยู่ดี กู้กันตั้งห้าแสนล้านคุณผู้ชมแต่ว่าอะไรก็ตามเนี่ยมันไม่มีประสิทธิภาพหรือว่าทรงอิทธิพลเท่ากับการเอาเงินไปใช้
ถูกต้อง
ในตัวเลขเนี่ยมีอยู่เท่านั้นนะไม่เป็นไรหมายถึงว่ามาตราไม่เป็นไรสามหน้ากระดาษ
ค่ะ
เอ สี่ แต่ว่าการเอาเงินไปใช้ต้องมีประสิทธิภาพนะคะอ่ะอันนี้บอกมาแล้ว
ใช้อย่างไร ค่ะ
ข้อสองค่ะ
การพิจารณาเอกสารสำคัญด้านข้อกฎหมายของคณะกรรมการกฤษฎีกาคณะที่ สิบสอง หลังขอคำปรึกษาเรื่องพรบกู้เงิน ว่าขัดต่อกฎหมายใดหรือไม่และมีข้อเสนอแนะอย่างไรอันนี้
กฤษฎีกาไม่ค่อยมีปัญหานะกฤษฎีกาก็บอกว่าทำได้ใช่ไหมจำได้ไหมคะ
ส่งไปแล้ว มาตรา ห้าสิบสาม พรบวินัยการเงินการคลัง
เออ คือตามกฎหมายเลยคือถ้าคิดถ้ารัฐบาลฟันธงว่าวิกฤตเข้าข่ายวิกฤตก็จะไปเข้าตามพรบเรื่องของพรบวินัยการเงินการคลัง
ค่ะ
สามารถที่จะกู้เงินได้ตามอำนาจหน้าที่ที่ตัวเองมี
ใช่ก็ทำ
กฤษฎีกาก็แนะนำแบบนี้ก็จะนำไปพิจารณาในนี้ด้วย
ค่ะ
มาดูข้อที่สามค่ะสำหรับข้อที่สามหรือว่าประเด็นที่สามที่จะมีการพูดคุยกันตรงนี้แหละค่ะสำคัญที่สุด
ที่ที่รอรอรั้งรอกันอยู่ เพราะว่ารอของปปชนี่แหละค่ะ
แปดข้อที่เสนอแนะเอ๊ะตกลงจะเอายังไงซึ่งถือว่าเป็นแนวทางในการป้องกันการทุจริตที่จะเกิดขึ้นกับโครงการนี้
ใช่ อันนี้ที่ฉันสนใจเป็นพิเศษนะ เหตุและผลที่เขารอข้อเสนอแนะปปชเพื่อเป็นแนวทางในการป้องกันการทุจริต แต่อย่าลืมว่าในข้อเสนอแนะปปชมีการพูดเรื่องวิกฤตหรือไม่วิกฤตด้วยนะ ไม่ได้เอาตรงนั้นมาพิจารณาใช่ไหม วิกฤตหรือไม่เนี่ยจะไม่ได้ไม่ได้ตรงนี้ใช่ไหม อันนี้ถามนะคะ
ค่ะ ดิฉันก็ไม่มีคำตอบเพราะจากที่ก่อนหน้านี้เวลาพอคุยคุยกันเอ๊ะแล้วตกลงปปชเนี่ยมีอำนาจหน้าที่มากน้อยแค่ไหนเออปปชมีอำนาจหน้าที่คือให้คำแนะนำเกี่ยวกับเรื่องกระบวนการเพื่อป้องกันการทุจริตที่จะเกิดขึ้นจากโครงการต่างๆ
<laughs> ถามใครไม่รู้ ใช่
แต่แนะนำพูดถึงว่าไม่ควรออกหรือว่าควรจะให้ใครเกินอำนาจหน้าที่ของปปชหรือไม่ดิฉันไม่กล้าตอบนะคะ
เป็นคำถามเหมือนกัน
เป็นคำถามเหมือนกัน
ค่ะ
สี่คือการแต่งตั้งคณะอนุกรรมการที่แจ้งไปแล้วก่อนหน้านี้ว่าจะมีเพิ่มขึ้นมาอีกสองชุด
อืม
ชุดแรกนะคะคือชุดรับฟังความคิดเห็นที่จะไปรวบรวมข้อมูลจำได้ไหมคะ
ค่ะ อืม ค่ะ
เป็นที่ประจักษ์
อ่าเป็นที่ประจักษ์
เอ อ นะคะแล้วก็คณะที่สองคือการป้องกันการทุจริตแล้วก็รวมถึงการประเมินผลโครงการด้วยนะคะ
เอออันนี้สำคัญ
แปดข้อไม่ใช่แปดข้อสี่ข้อสี่ประเด็นสำคัญที่จะพูดคุยกันในวันที่สิบห้ากุมภาพันธ์ที่จะถึงนี้ก็คือวันพฤหัสบดี
สี่ข้อ หลังวันแห่งความรักอันชื่นมื่น แล้วก็
แต่ทีนี้
สิบห้า
อยากจะให้คุณผู้ชมได้มาดู
ค่ะ
ตัวอย่างเพราะที่ฉันติดใจเหลือเกิน เจ็ดถึงแปด มาตรากับการกู้เงิน ห้าแสนล้านบาท หลายคนบอกว่ามันน้อยจนเกินไปแต่ถ้าหากไปดูกับของเก่าที่เทียบเคียงมาเนี่ยต้องบอกได้ว่าก็ประมาณนี้เช่นเดียวกันซึ่งสาระสำคัญนะคะจะมีอยู่ประมาณนี้คุณผู้ชม
ค่ะ อืม
อันนี้เป็นร่างของฉบับนี้เลยนะ
ใช่
ห้าแสนล้านนะ
ค่ะ
ห้าแสนล้านก็คือมาตราหนึ่ง
ค่ะ
ก็จะบอกเลยว่าพรบฉบับนี้เนี่ยให้อำนาจอะไร
อืม
ให้อำนาจกระทรวงการคลังกู้เงินเพื่อแก้ไขปัญหาเศรษฐกิจ
อืม
จุดๆๆอะไรก็ว่าไป
ใส่รายละเอียดไป
นะคะและใส่พศลงไป
ใช่ค่ะ
คือถ้าสามารถที่จะจบได้ภายในปีนี้ก็จะเป็นพศสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด
อ่า ก็จะห้อยท้ายแบบนี้เป็นนามสกุล
หรือจะเป็น สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ถ้าขยับไปเป็นปีหน้า
ก็ต้องรอดู
ดิฉันก็ไม่ทราบต้องรอดูเพราะว่าพรบฉบับนี้ต้องเข้าสู่สภา
ใช่ไปโหวตกันค่ะ
ต้องผ่านสภานะคะ มาตราที่สองอ่าก็เรื่องของการบังคับใช้ตั้งแต่วันประกาศในราชกิจจานุเบกษาเป็นต้นไป
ค่ะ มาตราสาม ให้อำนาจกระทรวงการคลังกู้เงินไม่เกิน ห้าแสนล้าน ก็คือกำหนดเพดานบนไว้
แต่ถ้าหากไปเปรียบเทียบกับอันอื่นนะอาจจะอยู่ข้างล่างๆนะอันนี้ที่ฉันบอกไว้ก่อนที่ฉันสแกนมาดูแล้ว
ค่ะ
อันนี้จะอยู่ในมาตราสามมาตราสี่ให้การกู้เงินตามพรบนี้เป็นการกู้เงินตามมาตราห้าสิบสามแห่งพรบวินัยการเงินการคลังของรัฐปี
ให้ผล
สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด
อ่ะตามกฤษฎีกาว่าเลย
ไม่ผิดแหละ
ค่ะ
ไม่ผิดแล้วเพราะว่ากู้ตามมาตราห้าสิบสาม
ใช่
ของพรบวินัยการเงินการคลัง
อ้างอิง
มาตราห้าค่ะ
ค่ะ เงินกู้ตามพระราชบัญญัตินี้จะนำไปใช้เพื่อการอื่นนอกจากที่กำหนดไว้ไม่ได้ อันนี้เป็นแพทเทิร์น
ก็ไปล้อไงไปล้อกันจำได้ไหมคะตามกฎหมาย
ใช่ ค่ะ
มาตราหกการกู้เงินตามพรบให้ครม.อนุมัติเท่าที่จำเป็น
อ่า
โดยคำนึงถึงขีดความสามารถของรัฐในการชำระหนี้ประกอบด้วย
จุดจุดจุด
อันนี้น่าสนใจจะต้องมีวงเล็บข้างในมากขึ้นคำนึงถึงขีดความสามารถของรัฐในการชำระหนี้ประกอบด้วยนั่นหมายถึงเรื่องของการขาดดุล
อืม ค่ะ อ่า
ของรัฐบาลแล้วก็ที่จะไปกู้เงินมาเพื่อที่จะชดเชยการขาดดุลแล้วก็ที่สำคัญเลยค่ะคุณผู้ชมจำได้ไหมคะที่เราเคยบอกว่าจะกู้ห้าแสนล้านเนี่ยมันจะได้ทั้งก้อนห้าแสนล้านหรือเปล่า
อืม
หรือว่าจะแบ่งเป็นแต่ละปีปีหนึ่งหนึ่งแสนล้านหนึ่งแสนล้านรวมถึงหนึ่งแสนเจ็ดหมื่นล้านจากที่ก่อนหน้านี้ที่เคยฟังกันไว้ว่าอาจจะมีก้อนใหญ่ก้อนหนึ่งแล้วก็เบิกจ่ายครั้นปีต่อปี
ทยอย อืม ค่ะ
นี่ก็น่าสนใจนะคะข้อนี้น่าจะมีรายละเอียดเยอะค่ะมาตราเจ็ดค่ะ
อ่า ค่ะ ให้มีคณะกรรมการใช้จ่ายเงินกู้เพื่อกำกับและติดตามการใช้จ่ายเงินกู้สำคัญเหมือนกัน
อันนี้เป็นไปตามพรบแห่งวินัยการเงินการคลัง
ค่ะ
ที่พูดถึงว่าต้องมีต้องมีเจ้าภาพต้องมีการกำหนดการใช้เงิน
อืม
ต้องมีการติดตามเพื่อให้มีประสิทธิภาพ
อืม
เป็นไปตามกฎหมายแล้วก็สุดท้ายให้รัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลังรักษาการตามพรบฉบับนี้เจ้าภาพค่ะ
ค่ะ ใช่ มาตราเจ็ดเนี่ยถ้าเกิดจะมีเรื่องเนี่ยประธานในมาตราคณะกรรมการมาตราเจ็ดเนี่ยก็คือจะเข้านี่แหละมาตราเจ็ดประธานคณะชุดนี้อย่างที่อาจารย์วิชาเคยบอกไว้อันนี้ก็เป็นสิ่งสำคัญประการหนึ่ง
แต่รัฐมนตรีคลังรักษาการตามพรบฉบับนี้ล่ะ
เออก็เป็นส่วนอำนาจ
รัฐมนตรีคลังก็ร่วมด้วยช่วยกัน
ก็ ใช่
ก็ต้องไปอยู่ด้วยช่วยกัน
แล้วก็คือชื่อท่านนะคะท่านนายก
อ่านะคะก็คือท่านนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลังคุณเศรษฐาทวีสินนั่นเองนะคะ
ค่ะ
มาดูนี่น่าสนใจคุณผู้ชมเราย้อนให้คุณผู้ชมกลับไปดูว่าก่อนหน้านี้ในรัฐบาลชุดที่ผ่านมาดิฉันขออนุญาตไล่ตั้งแต่คุณชวนคุณอภิสิทธิ์
ค่ะ
คุณยิ่งลักษณ์พลเอกประยุทธ์แล้วก็จนมาถึงคุณเศรษฐาที่เราเห็นไปเมื่อสักครู่นี้เนี่ย
ค่ะ
มีการกู้เงินออกมาแล้วเนี่ยกี่ฉบับพลเอกประยุทธ์สามฉบับนะ
อืม
อันนี้ต้องบอกว่าเป็นสามฉบับเนี่ยคือสองฉบับเป็นของรัฐบาลส่วนอีกหนึ่งฉบับคือแบงก์ชาติ
ธนาคารใช่
นะคะ
ค่ะ
ส่วนคุณยิ่งลักษณ์นี้มีน้ำฉบับหนึ่งแต่อีกฉบับหนึ่งรู้สึกจะไม่ผ่านนะ
ใช่ค่ะ
หรือว่าแท้งแท้งสองฉบับนะดิฉันไม่แน่ใจ
แท้งสองฉบับเลยน้ำก็ไม่ผ่านแล้วก็รถไฟความเร็วสูงก็ไม่ผ่าน
น้ำก็ไม่ผ่าน รัฐบาลคุณอภิสิทธิ์มีหนึ่งฉบับอันนี้โครงการไทยเข้มแข็งอันนี้ผ่าน
ค่ะ ค่ะแฮมเบอร์เกอร์
นะคะ ส่วนรัฐบาลของคุณชวนก็มีทั้งหมดสามฉบับด้วยกันที่น่าสนใจดิฉันเข้าใจว่าทั้งหมดเนี่ยรวมๆกันแล้วเนี่ยทะลุเกินสามล้านล้าน
เกิน
สามล้านล้านมาดูก่อนค่ะของพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาที่กฎหมายฉบับนี้ไม่ได้เป็นพรบนะคะพรก
เกิน ค่ะ
อำนาจของรัฐบาลในการออกกฎหมายฉบับนี้เลยแล้วสามารถกู้ได้ทันที
ใช่
ซึ่งมองเห็นแล้วว่าเป็นวิกฤต
ใช
แล้วก็ทำตามพรบวินัยการเงินการคลังนะคะ
่ ค่ะ
นะคะมีทั้งหมดสิบเอ็ดมาตราสำหรับฉบับนี้
อืม
อืม
มาตราหนึ่งค่ะ ก็พรกให้อำนาจกระทรวงการคลังกู้เงินแก้ปัญหาเยียวยาฟื้นฟูเศรษฐกิจก็จากโควิด สิบเก้า นะคะ มาตราสามค่ะที่สำคัญก็คือกู้เงินไม่เกิน หนึ่ง ล้านล้านบาทโดยกระทรวงการคลังนะคะ
มาตราสี่คุ้นไหมคะเหมือนเมื่อกี้เลย นะคะก็คือต้องบอกว่าอ้างอิงตามมาตราห้าสิบสามแห่งพรบวินัยการเงินการคลัง
ค่ะ
จะนำไปใช้อย่างอื่นนอกจากนี้ไม่ได้
ไม่ได้
ให้ใครอนุมัติเท่าที่จำเป็นก็คือครม.โดยคำนึงถึงขีดความสามารถในการชำระหนี้ประกอบด้วยยังไม่หมดนะคะมาตราหกมาต่อไปค่ะมาตราเจ็ดมีคณะกรรมการดูแล
อืม ค่ะ อ่า
อ่าอันนี้ให้คณะกรรมการกลั่นกรองใช้จ่ายเงินกู้มีหน้าที่และอำนาจต่อไปนี้จำได้ไหมคะว่าจะมีหน่วยงานหนึ่งที่ดูแลโครงการและเราเข้าไปมอนิเตอร์โครงการทุกวันเลย
ติดตาม อืม
ว่าตกลงโครงการไหนที่หน่วยงานของรัฐเนี่ยมาขออนุมัติแล้วสามารถที่จะอนุมัติไปได้ในช่วงนั้นเราก็ดูกันใหญ่เลยนะว่ามีใครอนุมัติบ้างนี่คือคณะกรรมการกลั่นกรองที่มีหน้าที่ดูแลเงินก้อนนี้หนึ่งล้านล้านในช่วงที่ผ่านมา
ค่ะ ค่ะ
มาตราเก้าค่ะ
ค่ะ ให้สำนักงานบริหารหนี้สาธารณะมีอำนาจบริหารจัดการการกู้เงิน การเบิกจ่ายเงินกู้ แล้วก็ชำระหนี้ มาตราสิบนะคะ ใน หกสิบ วันนับแต่วันสิ้นปีงบเนี่ยให้กระทรวงการคลังรายงานผลสัมฤทธิ์ด้วย แล้วก็มาตราสิบเอ็ดค่ะ ให้รัฐมนตรีคลังเนี่ยรักษาการตามพรบนี้
แต่ว่าเมื่อสักครู่เนี่ยที่บอกว่าฉบับของร่างพรบกู้เงินห้าแสนล้านของเงินดิจิทัลเนี่ยไม่ได้มีการกำหนดว่าให้มีการรายงานผลสัมฤทธิ์ไง
เออใช่
จำได้ไหมนะคะ
แล้วก็ระยะเวลาชำระหนี้ไม่ได้ลงไว้
ใช่ไม่มีนะคะอ่ะนอกจากนี้ค่ะยังมีอีกนะคะอันนี้คือเป็นพรกช่วยเหลือผู้ประกอบธุรกิจจากโควิด
ค่ะ
สิบเก้า ตรงนี้ ที่ฉันเข้าใจ สามจุดห้า แสนล้าน
ค่ะใช่
อันนี้ที่เกี่ยวข้องกับทาง แบงก์ชาตินะคะเช่นเดียวกันค่ะคุณผู้ชมมีชื่อของพรกฉบับนี้นะคะช่วยเหลือใครนะคะให้กระทรวงการคลัง แบงก์ชาติบสย มีหน้าที่ดำเนินการตามพรกฉบับนี้
ค่ะ
วงเงิน สามจุดห้า แสนล้าน
ค่ะ
มาตราหกก็พูดถึงเจ้าของทรัพย์สินหลักประกันต่างๆ
อืม
สถาบันการเงินคือใครที่เป็นเจ้าหนี้
ค่ะ
นะคะถัดมาค่ะ มาตราแปด
ค่ะ ให้ธนาคารแห่งประเทศไทยมีอำนาจให้กู้ยืมเงินแก่สถาบันการเงิน วงเงินเนี่ยไม่เกิน สองแสนห้าหมื่น ล้านบาท แล้วก็ให้สถาบันการเงินเนี่ยกู้ยืมเงินต่อธนาคารแห่งประเทศไทยวงเงินนี้ให้ไปกู้ได้ภายในสองปี
อืม ค่ะ
นะคะ มาตราสิบค่ะ การให้กู้เงินสถาบันการเงินเนี่ยต้องดำเนินการตามเงื่อนไขธนาคารแห่งประเทศไทยอะไรบ้าง ก็อัตราดอกเบี้ยเฉลี่ยตลอดสัญญาต้องไม่เกิน ห้าเปอร์เซ็นต์ ต่อปี ในสองปีแรกต้องไม่เกิน
ค่ะ
สองเปอร์เซ็นต์ นะคะ ช่วยเหลือผู้ประกอบการ เรียกเก็บดอกเบี้ยระหว่าง หก เดือนแรกนะคะ ไม่เรียกเก็บ
ในรายละเอียดเนี่ยก็คือจะมีบางบางข้อที่เป็นบางมาตราที่พูดถึงรายละเอียดก็จะมีแบบรายละเอียดข้างในเลยว่า กู้เท่าไหร่อะไรยังไงอย่างที่คุณผู้ชมเห็นเมื่อสักครู่นี้มาตราสิบสองสถาบันการเงินต้องชำระกู้เงินกู้ยืมเงินต้นกับดอกเบี้ยภายในห้าปี
ค่ะ อืม
ให้บสยมีอำนาจค้ำประกันมาตราสิบสี่หากบสยมีภาระหนี้อันเป็นผลจากการขาดทุนคลังต้องชดเชยนะคะและมาตราสิบห้าผลกำไรจากดำการดำเนินงานของพรกฉบับนี้ก็ให้นำส่งคลังเป็นรายได้ของแผ่นดินไป
ค่ะ ก็ชัดเจน
ก็ชัดเจนนะคะ
ชัดเจน
ยังมีอีกหนึ่งฉบับค่ะของพลเอกประยุทธ์นะคะพรกกู้เงินโควิดแก้ไขปัญหาเศรษฐกิจและสังคมตรงนี้จำกันได้คือห้าแสนล้าน
ค่ะ อืม ใช่อีกก้อน
ดิฉันจำแม่นเลยของพลเอกประยุทธ์ในสมัยนั้นเนี่ยคือหนึ่งล้านล้านบวกห้าแสนล้านและบวกอีก
อืม
สามจุดห้า แสนล้าน
ใช
เอ่อนะคะอันนี้คือห้าแสนล้านนะคะ
ค่ะ
มาตราสี่มาตราห้าต่างๆเนี่ยก็คือเป็นเรื่องของรายละเอียดละจะนำไปใช้อะไรยังไงมีคณะกรรมการกลั่นกรองให้อำนาจการกู้เงินต่างๆนะคะมาตราแปดมาตราเก้านะคะทีนี้มาดูที่บอกว่าไม่ผ่านของคุณยิ่งลักษณ์ล่ะคุณนิชนัน
คล้ายๆเดิม ค่ะ อะไรบ้างนะคะสองฉบับฉบับแรกก่อนเลยพรกกู้เงินวางระบบบริหารจัดการน้ำ ถูกออกมาหลังจากมีเหตุการณ์น้ำท่วมใหญ่ปีห้าสี่
คือจริงๆแล้วเนี่ยฉบับนี้ผ่านเรียบร้อย สามารถประกาศใช้ได้แต่ว่าไม่ได้ใช้งานเพราะ
ยุบไปก่อน
รัฐบาลยุบไปก่อน
ใช่นะคะ
แต่ว่าจะเข้าไปดูเนี่ยก็เข้าไปดูได้เพราะว่าแขวนอยู่ในราชกิจจานุเบกษา
ใช่นะคะก็มีมาตรา
นะคะ
สิบสาม มาตราด้วยกันนะคะมาตราแรกก็ให้อำนาจคลังเหมือนกันค่ะกู้เงินวางระบบบริหารจัดการน้ำสร้างอนาคตประเทศนี่ชื่อของพรบนะคะพศสองพันห้าร้อยห้าสิบห้ามาตราสามให้กระทรวงการคลังกู้เงินไม่เกิน สามจุดห้า แสนล้านบาทมาตราสี่ค่ะเงินที่ได้จากการกู้เนี่ยไม่ต้องนำส่งคลังนะคะกระทรวงการคลังอาจนำไปให้กู้ต่อหน่วยงานรัฐรัฐวิสาหกิจสถาบันการเงินเพื่อนำไปใช้จ่ายในการบริหารจัดการน้ำได้นะคะมาตราสิบค่ะให้กองทุนบริหารจัดการเงินกู้เพื่อปรับโครงสร้างหนี้สาธารณะและพัฒนาตลาดตราสารหนี้ทำหน้าที่บริหารเงินที่ได้มาจากการกู้เงินนี่แหละเงินที่ได้เนี่ยให้ส่งเข้ากองทุนบริหารเงินกู้นะคะแล้วก็ให้กระทรวงการคลังเนี่ยนำไปใช้จ่ายในการชำระเงินต้นดอกเบี้ยค่าใช้จ่ายอื่นใดที่เกี่ยวข้องกับการปรับโครงสร้างหนี้
อืม
มาตราสิบเอ็ดค่ะให้สำนักงานบริหารหนี้สาธารณะมีอำนาจบริหารจัดการกู้เงินการเบิกจ่ายนะชำระหนี้เกี่ยวกับเงินกู้ของพรกนี้หลักการประมาณนี้
ค่ะเอาก็จริงๆคุณยิ่งลักษณ์เนี่ยสำหรับฉบับนี้ก็คือมีสิบสามมาตราก็ดูเหมือนจะเยอะที่สุดแล้วนะในยุครัฐบาลของคุณยิ่งลักษณ์เนี่ยให้อำนาจมีพรบอยู่ฉบับหนึ่ง
ค่ะ ค่ะ
สองล้านล้าน ไม่ผ่าน
ไม่ได้ไม่ได้
ไม่ผ่านนะคะ
ใช่ค่ะ
ในเรื่องของรายละเอียดเนี่ยมีไหมก็ไม่มีแต่ว่าอันนี้เนี่ยในรายละเอียดอ้าวมีอ๋อไม่มีค่ะ
ไม่มีไม่มี
นะคะแต่ว่าพรบฉบับเมื่อสักครู่เนี่ยคือไม่ผ่านตั้งแต่ศาลรัฐธรรมนูญศาลรัฐธรรมนูญตีตกไป
ใช่ ถูกยื่นตีความไปก่อนทีนี้พามาดูกันต่อค่ะรัฐบาลของคุณอภิสิทธิ์เวชชาชีวะมีการออกพรบกู้เงินด้วยเช่นกันนะคะอ่ะเป็นพรกนะคะตอนนั้นเนี่ยมีปัญหาเรื่องของวิกฤตการณ์แฮมเบอร์เกอร์นะก็มีความจำเป็นในการออกนะคะเช่นเดียวกันค่ะกระทรวงการคลังกู้เงินสร้างความมั่นคงทางเศรษฐกิจนี่คือเหตุและผลนะคะไม่เกินสี่แสนล้านบาทค่ะจำนวนเงินก็เงินที่กู้ไปเนี่ยไม่ต้องนำส่งคลังเหมือนกันนะคะให้นำไปกู้ต่อหน่วยงานรัฐรัฐวิสาหกิจเสริมสภาพคล่องฟื้นฟูความมั่นคงทางเศรษฐกิจไป
อืม ค่ะ
มาตรา แปด ค่ะ ให้กระทรวงการคลังปรับโครงสร้างหนี้เงินกู้ตามมาตรา สาม ล้อกันไปตรงนั้นนะคะ ให้กองทุนบริหารเงินกู้เนี่ยปรับโครงสร้างหนี้สาธารณะด้วย แล้วก็มาพัฒนาตลาดตราสารหนี้ มาตรา สิบเอ็ด ค่ะ ก็สำนักงานบริหารหนี้สาธารณะก็มีอำนาจหน้าที่นะคะ บริหารจัดการเงินกู้การเบิกจ่ายการชำระหนี้เกี่ยวกับเงินกู้ตามพรกนี้ไป นี่คือยุคของคุณอภิสิทธิ์
รัฐบาลคุณชวนก็มีเหมือนกันนะคะพรกพรกและพรกนะคะอันนี้ก็คือในช่วงในช่วงที่มีปัญหาหนึ่งล้านล้านห้าแสนล้าน
ต้มยำกุ้ง
สามจุดห้า แสนล้าน
ค่ะ
รัฐบาลคุณยิ่งลักษณ์บริหารจัดการน้ำนะคะ สามจุดห้าแสนล้าน
ทั้งระบบ ค่ะ
รัฐบาลคุณอภิสิทธิ์โครงการไทยเข้มแข็งสี่แสนล้าน
ค่ะ
รัฐบาลคุณชวน สามแสน สองแสน และ ห้าแสน รวมทั้งหมดเนี่ยที่เรามีไปแล้วเนี่ยเป็นการกู้เงินรวม สามจุดหก ล้านล้านบาท
อืม
แต่ต้องบอกคุณผู้ชมแบบนี้มีพรบไหม ในการกู้เงินทั้งหมดเนี่ยดิฉันตั้งข้อสังเกตแบบนี้
อ่า
รัฐบาลคุณชวนเมื่อสักครู่พรกนะคะคุณผู้ชม
ใช่ใช่
รัฐบาลคุณอภิสิทธิ์ก็พรกนะคะ
ค่ะ
รัฐบาลคุณยิ่งลักษณ์ ก็พรกนะคะ
ใช่ที่ผ่านก็พรก
แล้วพลเอกประยุทธ์ทั้งหมดคือพรกหมดเลยนะคะ
ค่ะ
มีอยู่ฉบับเดียวของคุณยิ่งลักษณ์คือพรบสองล้านล้าน
ใช่ไม่ผ่าน
ที่ไม่ผ่านศาลรัฐธรรมนูญแล้วคุณผู้ชมลองต้องลองติดตามดูว่าพรบเงินดิจิทัลกู้เงินห้าแสนล้านเนี่ยจะผ่านสภาไหมหรือว่าจะผ่านศาลรัฐธรรมนูญไหม ที่เคยกู้มาทั้งหมด สามจุดหก ล้านล้านเป็นพรกทุกฉบับ
ใช่เนี่ยพอพอฉายภาพแบบนี้นะเดจาวูมาที่ศาลรัฐธรรมนูญยังไงไม่รู้คุณวิลาสินี
ดิฉันก็รู้สึก
มีคนยื่นแน่
แล้วก็ไม่แน่ใจเลยว่าพรบจะเป็นปรากฏการณ์ที่ผ่านสภาในการกู้กู้เงินพรบกู้เงินเนี่ยจะผ่านสภาในประเทศไทยของเราได้หรือเปล่า
อืมอืม นั่นน่ะสิคะ
อ่ะรอติดตามกันนะคะแล้วก็นี่เป็นภาพรวมรอติดตามวันที่ สิบห้า กุมภาพันธ์ที่จะถึงนี้ก็จะมีความคืบหน้าเกี่ยวกับนโยบายของเงินดิจิทัลวอลเล็ตเพิ่มเติมนะคะ
เนื่องในโอกาสครบรอบ สี่สิบสี่ ปี
ใช้โอกาสนี้อวยพรนะครับฐานเศรษฐกิจสื่อคุณภาพคู่ประเทศไทย
ก็อยู่คู่กับเมืองไทย